สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้ก็วันศุกร์นะ ก็เราอยู่กันหลายวันนะครับ วันนี้ก็เป็นรายวิชาประวัติศาสตร์นะครับ ซึ่งวันนี้นะ ครูได้บอกไว้คราวที่แล้วนะครับ ประวัติศาสตร์เรา ในภาคเรียนนี้เราเรียนทั้งหมดสามหน่วยด้วยกันนะสามหน่วยนั้นเราก็เรียนมา แล้วนะครับ วันนี้เราจะมาทบทวนเรื่องงานต่างๆที่ได้ครูครูได้สั่งไปในแต่ละหน่วยนะครับว่า นักเรียนนะ ได้ทำหรือได้ส่งครูหรือยังนะครับ วันนี้นะเราจะมาทบทวนกันว่าในวิชาประวัติศาสตร์เรามีงานอะไรบ้างมีกี่ชิ้น กี่คะแนนแต่ละชิ้น มีคะแนนกี่คะแนน นะครับ อ่ะเรามาดูกัน อันแรกเลยนะครับวันนี้นะเราจะมาทบทวนนะงานของรายวิชาประวัติศาสตร์นะครับในภาคเรียนที่หนึ่งปีการศึกษาสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นั่นเองนะ งานนะก็จะเป็นคะแนนระหว่างเรียนนะครับก็คือพูดง่ายภาษา ที่เราพูดกันประจำภาษาประจำของเราก็คือคะแนนเก็บนะ คะแนนเก็บทั้งหมดเจ็ดสิบคะแนนในรายวิชาประวัติศาสตร์นั้นประกอบด้วยทั้งหมดสิบชิ้นด้วยกันนะ ชิ้นแรกครับ นะมาดูชิ้นแรกเลย ชิ้นแรกชิ้นนี้นะครับ ก็ จะเป็นเกี่ยวกับหน้าปกนะที่ครูให้สรรพนามของไอ้เจ้านี่นะแผ่นแรกเลยคือหน้าปก หน้าปกนะ อันนี้ครูบอกว่าเขียนภาคนี้หนึ่งปีการศึกษาสองพันห้าร้อยหกสิบสี่แล้วก็เขียนชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยนะครับในบรรทัดสุดท้าย ก็ให้ตกแต่งวาดภาพอะไรที่นักเรียนจินตนาการหรือตกแต่งอะไรให้สวยงามอันนี้ครูให้คะแนนเยอะเลย อันนี้ให้สิบคะแนนครับ นะสิบคะแนน เดี๋ยวครู จะให้นะ ส่งนะครับเดี๋ยวเรียกส่ง ให้ สิบคะแนนเลยชิ้นนี้นะครับชิ้นต่อไป ชิ้นต่อไปเป็นชิ้นเกี่ยวกับ นะ ชิ้นงานที่เกี่ยวกับหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะ ในครั้งแรกเลยที่เราเรียนกันก็คือ ตัวย่อของ ศักราชไม่ว่าจะเป็นพุทธศักราชคริสต์ศักราชแล้วก็ฮิจเราะห์ศักราชนะครับแล้วก็ เหตุการณ์สำคัญ นะ เหตุการณ์สำคัญที่เกิดพุทธศักราชคริสต์ศักราชแล้วก็ ฮิจเราะห์ศักราช นะครับนักเรียนจำได้ไหมครับนะ ในงานแรกเลยนะเป็นงานที่สองไม่ใช่งานแรกงานแรกคือหน้าปกของเรางานที่สองนะครับก็ เป็นงานตรงนี้นะ งานที่สองอันนี้ครูให้ห้าคะแนนถ้าตอบครบครบถ้วนนะครับครูให้ห้า ห้าคะแนนเลย ต่อไปครับชิ้นที่สองครับ ชิ้นที่สองนี้จะเป็นการ เปรียบเทียบนะเปรียบเทียบพุทธศักราชคริสต์ศักราชและก็ฮิจเราะห์ศักราชอันนี้ครูก็มีเฉลยให้นะครับ นักเรียนก็ นะ ทำ อันนี้นะครับ เป็นศักราชนะเปรียบเทียบ จากศักราชพุทธศักราชกลายเป็นคริสต์ศักราชเป็นฮิจเราะห์ศักราชนะครับก็มีการเปรียบเทียบอันนี้นะจาก อะไรครับพุทธศักราชเป็นคริสต์ศักราชก็ อะไรฮะลบห้าร้อยสี่สิบสามนั่นเองนะ ถ้าเป็น พุทธศักราชเป็นฮิจเราะห์ศักราชก็ลบเท่าไหร่ครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบห้า นะ มาดูคริสต์ศักราชบ้างถ้าคริสต์ศักราชให้เป็นพุทธศักราชก็อะไรครับบวก บวกอะไรห้าร้อยสี่สิบสามเป็นห้าร้อยสี่สิบสาม ไป นะครับถ้าเป็นฮิจเราะห์ศักราชก็ลบกับหกร้อยยี่สิบสอง นะ ถ้าฮิจเราะห์ศักราชนะครับ ฮิจเราะห์ศักราชกลายเป็นพุทธศักราชก็ ฮิจเราะห์ศักราชบวกกับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบห้า ก็จะไปกลายเป็นพุทธศักราชถ้าเป็นคริสต์ศักราชก็ฮิจเราะห์บวกกับหกร้อยยี่สิบสองนั่นเองนะอันนี้คือ นะครับ งาน ชิ้นนี้นะครับ นี้ส่งด้วยนะครับครูให้ห้าคะแนนชิ้นนี้นะครับต่อไป ชิ้นนี้ครับเปรียบเทียบวันเดือนปีเกิดนะครับในพุทธศักราชคริสต์ศักราชก็ฮิจเราะห์ศักราชว่านักเรียนนั้นนะเกิดในพุทธศักราชที่เท่าไรคริสต์ศักราชที่เท่าไรแล้วก็ฮิจเราะห์ศักราชที่เท่าไหร่ ส่วนวันกับเดือนไม่ต้องเปลี่ยนนะครับเพราะมันตายตัวอยู่แล้วนะนี่ก็เป็นชิ้นที่ หนึ่ง สอง สามชิ้นที่สี่ละนะชิ้นที่สี่ครับนี่เป็นชิ้นที่สี่ ครูก็ให้ห้าคะแนนนะครับห้าคะแนนชิ้นนี้ ต่อไป อ่า เป็นหน่วยการเรียนรู้ที่สองนะครับในวันศุกร์ที่สิบแปดมิถุนายนนะอันนี้ครูให้นักเรียนตั้งคำถามเกี่ยวกับหมู่บ้านของนักเรียนเองนะครับก็ตั้งชื่อหมู่บ้านของนักเรียนนะไม่ตั้งชื่อนะครับบอกชื่อหมู่บ้านของนักเรียนแล้วก็ถามคำถามทั้งหมดห้าข้อด้วยกัน หมู่บ้านนักเรียนเกิดขึ้นได้อย่างไรก็ว่าไปนะครับเป็นคำถามทั้งหมดห้าข้อ ไม่จำเป็นต้องตอบนะครับเพราะว่าการตั้งคำถามนั้นเป็นแนวทางการหาคำตอบนะซึ่งเราจะเป็น แนวทางในการสืบค้นข้อมูลนั่นเองนะ นะครับอันนี้ไม่ต้องตอบคำถามมานะตั้งแต่คำถามอย่างเดียวพอนะ วันนี้ก็ เป็นหน่วยการเรียนรู้ที่สองละเป็นชิ้นที่อะไรฮะที่ห้าละนะครับชิ้นที่ห้า อันนี้ครูให้ ห้าคะแนนนะให้ห้าคะแนน ชิ้นต่อไปครับ ชิ้นต่อไปอันนี้ก็วันศุกร์ที่ยี่สิบห้ามิถุนายนนะครับก็จะเป็น แหล่งเรียนรู้นะก็เติมจากง่ายสุดไปยากสุดนะจากแหล่งเรียนรู้ใดที่นักเรียนคิดว่าง่ายสุดนะ แต่ละคนความแตกต่าง นะไม่เหมือนกันนะแต่ก็มีกฎเกณฑ์เล็กๆน้อยๆนะ ให้นักเรียนสังเกตนะครับว่านักเรียนสามารถทำอะไรได้ง่ายที่สุดแล้วก็ไปถึงยากที่สุดเลยนะ ก็ต้องพิจารณาว่า ตัวเลือกที่เป็นแหล่งเรียนรู้เนี่ยอันไหนที่เราไปง่ายเข้าถึงง่ายนะครับเราก็จับ นะ อันนี้ ได้ ห้าคะแนน ห้าคะแนนแล้วก็ชิ้นนี้นะครับเป็นหน่วยการเรียนรู้ที่สองกัน นะ อันที่สองนะครับเป็น ไทม์ไลน์หรือเส้นเวลานะครับก็ ครูให้นักเรียนบอกกับกิจวัตรประจำวันของนักเรียนเองนะครับแต่ว่าแต่ละอย่างนะครับว่า แต่ละเวลาของแต่ละวันเนี่ยนักเรียน ทำอะไรบ้างนะ ทำอะไรบ้าง ตั้งแต่ตื่นนอนยันเข้านอนเลยนะครับในกิจวัตรประจำวันของนักเรียน ก็เป็นไทม์ไลน์นะครับนักเรียนจะแปะรูปหรืออะไรก็แล้วแต่นะ ระบายสีวาดรูปก็ได้ก็แล้วแต่นักเรียนนะครับหรือจะเขียนเป็นเส้นเวลาแล้วก็มันหนังสืออะไรสมุดอาจจะไม่พอก็ มาเขียนข้างล่างก็ได้ไม่ว่ากันนะครับก็ทำส่งอันนี้ครูให้ห้าคะแนนนะครับ ก็ตัวชี้วัดนะอันนี้ ให้อีกห้าคะแนนก็ หน่วยการเรียนรู้ที่สองคุณให้ทั้งหมด นะครับ สิบ สิบห้าคะแนนนะครับหน่วยการรู้ที่หนึ่งครูก็ให้สิบห้าคะแนนครับ สิบห้าคะแนนสิบห้าคะแนนกลายเป็นเท่าไหร่ สามสิบคะแนนแล้วนะครับเหลืออีกสี่สิบคะแนนสี่สิบคะแนนมาจากไหนบ้าง ดูต่อนะครับ ชิ้นต่อไปครับในวันที่เก้ากรกฎาคมนะครับอันนี้เป็นปัจจัยนะ พื้นฐานนะในการตั้ง ที่ตั้งถิ่นฐานนะ ว่าภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานหรือภาคกลางภาคใต้เนี่ย เราจะมีลักษณะการตั้งถิ่นฐานอย่างไรก็เอาข้อความที่ครูเนี่ยตัวสีแดงเนี่ยครับใส่ลงไป อันนี้ครูให้เยอะเลยทั้งหมดสิบห้าคะแนนด้วยกันนะ สิบห้าคะแนนตอบถูกนะ เออลืมบอกไปนะครับชิ้นงานทุกชิ้นนะครับนักเรียนสามารถตกแต่งระบายสีอะไรให้สวยงามนะเพื่อ เพราะว่าเนื้อหาเนี่ย มัน อยู่ในเนื้อหาอยู่แล้วนะครับไอ้คำตอบเนี่ยมันอยู่ในเนื้อหาอยู่แล้วส่วนใหญ่นะครับ นักเรียนก็นำมาเขียนครูคิดว่าน่าจะถูกกันทุกคนนะครับเพราะว่าครูก็ชี้ทางให้นักเรียนตอบในทางแนวทางเดียวกันเกือบทุกคน นะ นักเรียนก็น่าจะรู้ว่าคำตอบ ในแต่ละข้อมันเป็นอย่างไรนะครับนักเรียนก็ตกแต่งระบายสีนิดนึงนะในแต่ละ ชิ้นงานแต่ละงานที่ครูสั่งไปนะครับอันนี้ครูให้สิบห้าคะแนน สิบห้า สิบห้า สิบห้ากลายเป็นสี่สิบห้าคะแนนแล้วนะครับ สี่สิบห้าคะแนนต่อไป อันนี้นะครับ ครูให้อีกห้าคะแนนนะเกี่ยวกับ ให้บอกว่าอันไหนเป็นปัจจัยทางภูมิศาสตร์ปัจจัยทางสังคมก็เอาคำเหล่านี้มาใส่ตามตารางที่ครูนั้นนะครับ ปัจจัยทางภูมิศาสตร์มีอะไรบ้างเช่นตำแหน่ง ที่ตั้งอะไรครับ มีอะไรอีกอ่ะก็ว่าไปนะ อันนี้ก็มีอะไรบ้างครับ ทางสังคมก็มีอะไรวัฒนธรรมนะ ครับความปลอดภัยกฎหมายใช่ไหมอ่ะอันนี้อันนี้ครูให้ห้าคะแนนครับบวกกับหน้าปกที่ครูบอกว่าจะให้สิบคะแนน อ่า ให้สิบคะแนนกลายเป็นสิบห้าคะแนนสิบห้าคะแนนทั้งหมดสี่ครั้งละ สิบห้า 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 สิบห้ากลายเป็นเท่าไหร่ครับหกสิบคะแนนแล้วนะครับ นะหกสิบคะแนนแล้วต่อไปเป็น ชิ้นนี้ครับ ชิ้นสุดท้ายที่ให้นักเรียนบอกเกี่ยวกับวัฒนธรรม ของภูมิภาคของประเทศไทยนะครับ ว่าภูมิภาคของประเทศไทยเนี่ยแต่ละภาคเนี่ยมีวัฒนธรรมหรือขนบธรรมเนียมประเพณีอะไรบ้างก็อันนี้ครูให้หาในอินเทอร์เน็ตนะครับก็ใส่ไปนะอย่างละภาคละสาม ก็ใส่ครบปุ๊บอันนี้ครูให้สิบคะแนน คือทุกคนตอบมาครบนะทุกข้อให้สิบคะแนน เป็นไงครับหกสิบบวกสิบกลายเป็นเจ็ดสิบคะแนนแสดงว่านักเรียนรู้แล้วว่าในภาคเรียนนี้คะแนนเจ็ดสิบคะแนนระหว่างเรียนมาจากงานที่นักเรียน ทำส่งครูนั่นเอง ในสมุดนั่นเองนะครับครูก็ให้นักเรียนนะตอนนี้ก็หลายคนได้ส่งมาแล้วนะครับครูก็ได้ตรวจมั่งแล้วนะ ก็ ยังไม่มีใบคะแนนให้ดูก็จะมามาให้ดูหลายครั้งแล้วนะครับ ก็ด้วยภารกิจด้วยงานอะไรนะครับก็เลย ยังไม่ครบนะ ก็คะแนนบางคนนะ ห้องหนึ่งส่งมา ก็คือ บางคนก็ยังไม่ส่งนะพูดตรงๆเลยนะครับ ก็ขอ ขออนุญาตนะครับ ให้นักเรียนนั้นได้ตามงานนะวันนี้ครูก็ได้ทบทวนให้แล้วว่าประวัติศาสตร์มีงานอะไรบ้าง นักเรียนก็ทำมาส่งให้เรียบร้อยนะครับ ก็งานของครูนั้นครูคิดว่ามันก็ไม่ยาก เกินไปสำหรับนักเรียนทุกคนนะ ที่เราเรียนกันในแต่ละ ชั่วโมงนะครับ วันนี้นะครับก็ เอาไว้แค่นี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยววันนี้เราแค่ทบทวนนะสัปดาห์หน้าเดี๋ยวเราก็ เรียนกัน นะ ผมคิดว่าประวัติศาสตร์ของเรานะครับเป็นวิชาค่อนข้างที่จะน้อยนะเนื้อหาค่อนข้างที่เยอะเนี่ยแต่ว่าด้วยหน่วยการเรียนรู้มันน้อยนะครับ ก็เดี๋ยวครู จะบอกวิธีการนะครับ ไม่ว่าจะนำวิชาสังคมซึ่งครูสอนอีกวิชาหนึ่งนะมาขอชั่วโมงของประวัติศาสตร์ในการสอนเพราะว่าวิชาสังคมของเราของเรานั้นค่อนข้างที่เยอะนะครับ ประวัติศาสตร์ก็วันนี้นะครับเราก็ได้รู้งานประวัติศาสตร์ทั้งหมดเจ็ดสิบคะแนนแล้วนักเรียนก็ตามงานด้วยแล้วกันนะครับก็ไม่ยากสำหรับครูนะก็สามารถ ทำแล้วก็ถ่ายรูปส่งนะครับในไลน์กลุ่มนะ ฝากถึงนักเรียนแต่ละคนนะครับที่ยังไม่เข้าไลน์กลุ่มในการส่งงานวิชาครูก็คือสังคมนะประวัติศาสตร์แล้วก็หน้าที่พลเมืองนะ ก็สอบถามเพื่อนนะครับรู้จักเพื่อนในห้องก็สอบถามเพื่อนว่าอยู่ในกลุ่มหรือยังถ้าอยู่ในกลุ่มก็ อยู่ในกลุ่มแล้วนะครับก็ให้เพื่อนนั้นเชิญเราเข้าไปในกลุ่มส่งงานด้วยนะครับอันนี้ก็ขอฝากไว้ ส่วนนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนักเรียนนะขอบคุณผู้ปกครองทุกท่านที่เอาใจใส่ดูแลในการเรียนออนไลน์ของนักเรียนทุกคนบุตรหลานของท่านทุกคนนะครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็นแบบนี้นะ ก็ ไม่รู้จะพูดยังไงเลยนะครับครูก็อยากให้มันเปิดเร็วๆนะแต่ด้วยสถานการณ์บ้านเมืองนะ ในไวรัสโรคติดต่อนะครับเราก็ต้องระวังระมัดระวังป้องป้องกันตัวเองนะ วันนี้นะครับก็ขอขอบคุณและ กล่าวคำว่าสวัสดีครับ